หลาบมาถวายที่นี่ต้องพันดอก
ก็คือ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเอ้ยไม่สองอาทิตย์สิคะ
ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่อ่าสามสิบ
เมื่อประมาณวันที่สามสิบเดือนที่แล้ว
อ๋อเดือนที่แล้วกับเดือนครับทำไมครับ
ค่ะ ก็หนึ่งเดือนผ่านมา
จ้า
ไม่ใช่หนึ่งเดือนประมาณเกือบเกือบเดือนเนาะ
กับเดือนครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณพี่
ก็คือมาอธิษฐานขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ก้าวหน้าของเราเป็นไงฮะ
ค่ะ ว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs>
โอ้ แล้วเป็นไงครับคุณพี่
ค่ะ
เป็นไง
ก็ถูกแต่ว่าได้นิดหน่อย ทีนี้ก็ก็เลยบอกว่าใช่ค่ะก็บอกว่าจะลูกจะมาถวายกุหลาบพันดอก
อ๋อก็ถือว่าถูกแล้วเนาะ โอ้
นะคะ
ตามสัญญา
ค่ะใช่ค่ะทีนี้กุหลาบพันดอกเมื่อวันที่ที่ถูกวันนั้นน่ะ กุหลาบดอกละหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งกุหลาบดอกละสิบบาทนะคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ถ้าหนึ่งพันดอกก็หนึ่งหมื่น
ใช่
ก็เลยว่าโอ้มันเป็นเงินจำนวนมากเกินไปนะคะเราก็เอาเงินไปทำบุญอย่างอื่นก่อนดีกว่า
สูงอ๋อครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ไปปากคลองตลาดก็เห็นว่ากุหลาบมันราคาลงแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยซื้อกุหลาบมา
ตามสัญญา
ตามสัญญาค่ะ
ช้าหน่อยแต่ก็ยังมาแก้บนให้
ใช่ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาถวายให้ท่านแล้วก็วันนี้ก็เป็น้วันที่เอ่อพระราหูย้ายด้วย
โอ ถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสท่านก็ย้ายด้วย
ครับ
นะคะนี่อากาศมันร้อนค่ะ
โอ้โหวันดีเลย ครับ
ส่งมาจากแม่สอด
ร้อยเก้าสิบท่านแล้วครับสองร้อยท่านแล้วนะ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
โอ้เหรอคะนะคะ
ตอนนี้คนดูเยอะมากครับตอนนี้
ใครที่ดูใครที่ดูนะครับขอให้คุณได้โชคดีดวงดีมีโชคมีลาภแบบคุณพี่เขานะจะได้เอากุหลาบมาถวายองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้าของเราบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเอ่อเราต้องไม่ลืมสัจจะที่เราให้กับท่านไว้
ใช่ครับ
นะคะค่ะ ถ้าลืมสัจจะให้กับท่านไว้เนี่ย มันก็จะเป็นการที่เราติดสินบน
อ่าใช่ถูกต้องครับ
นะคะแต่ว่าบนอะไรก็แล้วแต่อย่าไปติดสินบนค่ะ อันนี้พี่ก็บอกว่าเพียงแต่บอกว่าเอ่อปู่ปู่ปู่เวทเจ้าขาถ้าลูกเกิดมีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าคะ
ครับ ครับ อ่า
ลูกก็จะนำกุหลาบมาถวายหนึ่งพันดอก นะคะพี่ก็จะไปกอดที่กระบองกระบองของปู่เวสสุวรรณ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ออนใหญ่เลย
นะคะค่ะ ไปกอดที่กระบองของท่านแล้วก็
ครับ
ก้มลงไปกราบท่านนะคะ
โอ
แล้วท่านก็ให้เราจริง
้
ๆค่ะ
จริงๆนี่นะครับมันคือความเชื่อความศรัทธาของคนเนาะ
นะคะ <laughs> ใช่
ของ
นี่พอดี
ค่ะ
แบบนี้
ว่าจุดจุดที่บูชาพานจะอยู่ทางนู้นแล้ว
ใช่เปลี่ยนแล้วย้ายที่แล้ว
พี่เขาให้เกียรติว่าพอดีนี่ล่มพี่เขาเลยมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
จังหวะพอดีเลย
ก็เลยเอาเสื่อมาด้วยอะไรมาด้วย
ยอด
นี่คือสดๆเรียวๆครับกับปาฏิหาริย์ขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้าของเรานี่ นี่นี่ครับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้าสูงสิบหกเมตรครับเป็นองค์เดียวองค์แรกของประเทศไทยที่มีเก้าเศียรก้าวหน้าคนที่มาขอพรขอโชคลาภสิ่งที่ขอจะได้ก้าวหน้าก้าวไกลในสิ่งที่ต้องการนะครับและนั่นครับนั่นคือจุดที่คุณพี่เมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกไปก้มกราบไปไหว้ตรงกระบอง ขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้า
เดี๋ยวจะลองให้พี่เขาหรือยังไง
นี่ครับ
จะล้วงไห
เออมา
ไม่ว่ากัน
เดี๋ยวจะล้วงหายเลยไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะไปนู่นเองนะรอบนี้จังหวะคุณพี่เข้ามาเดี๋ยวให้คุณพี่เขา เสี่ยงโชคแล้วก็เผื่อจะเป็นโชคลาภให้กับคนที่ดูในไลฟ์สดนี้
ขอให้พี่เป็นสะพานบุญ
มามาเป็นสะพานบุญให้คนในไลฟ์สดหน่อยครับถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะแต่ว่าถือว่า
ได้เลยค่ะ
อ่าล้วงมาในนี้จะมีตัวเลขนะครับล้วงมาสักสองลูก
ปุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอธิกายเยกายะยายะเทวนังปิตยังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
นะครับ นี่ นี่ลูกแรกครับ
โอ้โหเลขหนึ่ง
หนึ่งนะคะ
หนึ่งครับเอาแล้วเมื่อกี้นี่เขย่า
ค่ะ
เองก็หนึ่งเหมือน
เซียมซีก็มีเลขหนึ่งนะเอาอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งลูกครับ
ต้องเอาสามค่ะ
เอาสามไปเลยได้ครับแม่
สามนั่นไงเหมือนเมื่อกี้เลย
อ่าหนึ่งแล้วก็
เลขสามครับ
โอ้โห
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ต้องเอาใส่ไหมคะ
ใส่ไปเลยอันนี้เลยเดี๋ยวเราจะได้เทียบทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวเราเทียบเป็นสามลูก
เหรอไม่ไม่เอามารวมเหรอคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เพียง
เดี๋ยวเรียกมันเบิ้ล
โอ้โห
นั่นไงไม่ต้องใส่ก็ออกเห็นไหมครับ
โอ้โห พี่อยากได้เลข
หนึ่งสามสามเห็นไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสามสามหนึ่ง
วันนี้วันขึ้นสิบสิบสามค่ำด้วยนะคะ
หลวงราหู
ครับผม
ค่ะวันนี้วันสิบสามค่ำ
ราหูนะ
โอ
ด้วยนะคะ
ว่า
หนึ่งสาม
้
กันไปครับ
สามขอให้ทุกท่านนะคะได้รับอานิสงส์เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยกันนะเจ้าค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นไงเรียบร้อยนะโอ้โหเลขหนึ่งมานะจ๊ะหนึ่งสามเมื่อกี้พี่คุณบอกครับมันเป็น วันสิบสามค่ำด้วยครับอ่ะ ต้องดิ่งมาข้างบนนะครับมาไหว้ผ่านฟักทองตรงนี้นะครับ มาไหว้ปู่กันครับอ่ะใครที่เห็นปู่ครับมาพิมพ์สาธุเข้ามาจ้า ใครเห็นปู่ฤาษีพรหมเมธแล้วพิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาครับ พิมพ์คำว่าสาธุเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวจะให้ดู
ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนเต็มเลยครับ
อ่าอยู่บางไทรครับอยู่บางไทรนะจ๊ะอาสมฤาษีเณร นะครับอยู่บางไทรโพแตงนะครับอยู่
ขอสักพันคนได้ไหมครับอีกแค่ร้อยกว่าคน
อ่าขอสักพันคนขอให้ได้กดไลค์กดแชร์ก่อนจ้ากดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ ใครเห็นปู่แล้วถ้าอยากจะขอเต็มที่ก็นะโมสามจบนะครับโอมลึลือลึลือมหามุนีพรหมเมธสวหะสวโหม
ให้เองพูด พาไปดูพระปิตาหน่อยครับพระปิตา
พระพิตาโอ้ได้ครับได้เลยเดี๋ยวไปดูนี่คืออ่างน้ำมนต์ของเราครับอ่างน้ำมนต์ของเราจ้ะดูเลย นี่ครับใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์เข้ามาครับ ใครเห็นเลขอะไรบ้างพิมพ์เข้ามาครับ ตอนนี้ในอ่างถ้าให้เรงเฮงดูให้รายงานให้ก็จะมีโดดอยู่เลขเดียวก็คือเลขเจ็ด
เก้าร้อยแล้ว
มา เลขเจ็ดใครเห็นเลขนี้
เก้าร้อยยี่สิบ
ใครเห็นแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาครับกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์เข้ามาเห็นเลขอะไรบ้างเลขที่โดดอยู่เป็นเลขเจ็ดนะครับ และที่อยู่ที่เกาะกลุ่มกันตรงนู้นก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขหกเลขสี่เลขสองนะครับ ดูเอาชอบเลขอะไรพิมพ์เข้ามารักเลขไหนพิมพ์เข้ามาจากข้างล่างเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะจบที่อ่างน้ำไลฟ์สดอ่างน้ำมนต์เสร็จเดี๋ยวต้องไปดูธูปเลขด้วยนะที่เจ้าสัวเฮงนะครับที่เราจุดเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูธูปเลขด้วยนะครับแต่ตอนนี้จากที่เห็นเนี่ยเลขมันตอกย้ำมากเลยนะเลขหนึ่งนะที่มานะครับเลขสามที่ไปเขย่าตรงนู้นนะหนึ่งสามหนึ่งหกมีหมดเลยนะเนี่ย ที่ไปเขย่าเมื่อกี้เนี่ยทั้งเซมซีแล้วก็คุณพี่ที่จับตัวเลขขึ้นมานะครับเลขหนึ่งเลขสามเลขสามผมก็เขย่าเป็นหนึ่งหกหนึ่งสามนะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบเลยใครชอบเลขไหนก็จัดกันเอานะครับ เหมือนเดิมเฮงเฮงย้ำอีกครั้งจะบอกเลขแนวทาง นะครับย้ำอีกครั้งว่าผมจะบอกแนวทางตัวเลขให้เฉพาะเพจเจ้าสัวเฮงเท่านั้นนะครับใครมาถามกับตัวผมก็ไม่บอกนะครับต้องตามเพจนี้เท่านั้นเพราะนั้นกดไลค์กดติดตามเอาไว้กดเขาเรียกว่าเห็นก่อนเห็นโพสต์ก่อนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพจนี้ มีการโพสต์มีการไลฟ์สดอะไรจะได้เห็นก่อนจะได้ไปแจ้งเตือนที่ท่านเพราะนั้นกดเอาไว้เลยติดดาวเอาไว้นะครับ
เก้าร้อยหกสิบเจ็ดท่าน
มาเก้าร้อยหกสิบเจ็ดท่าน
เก้าร้อยเจ็ดสิบสามท่าน
ไปครับเอาให้ถึงพันคนเร็วๆเอาให้ถึงพันคนกดแชร์กันเยอะๆถ้าคนละหนึ่งแชร์เท่านั้นครับมันถึงแน่นอน หนึ่งพัน คนนะครับแชร์กันเยอะๆจ้ะเดี๋ยวเฮงๆจะพูดแล้วนะครับจะบอกแล้วว่าเลขที่ตัวเองชอบใช่เลขอะไรผมยังย้ำเหมือนเดิมนะในไลฟ์สดที่แล้วผมย้ำว่าผมชอบเลขสี่นะครับผมชอบเลขสี่นะครับแต่ท่านมีเลขในใจเฮงๆมีเลขในใจลองเอามาจับกันดูอาจจะเป็นเลขมงคลของท่านก็ได้ขอบคุณทุกคนครับ
หนึ่งพันคนแล้วครับผม
ขอบคุณ หนึ่งพัน คนครับขอบคุณมากๆนะจ๊ะขอบคุณมากๆครับดีใจเหลือเกินครับภูมิใจมากๆครับและจะมาไลฟ์สดให้ท่านดู กันอีกเรื่อยๆครับในเพจนี้เพราะนั้นกดติดตามกดไลค์เอาไว้นะครับกดติดตามกดไลค์กันเอาไว้เฮงๆชอบเลขสี่นะใครชอบเลขสี่เห็นเลขสี่มันจับกับเลขอะไรก็จัดเอา
เลขอะไรนะครับขออีกทีหนึ่งครับเฮงครับ
เฮงๆชอบเลขสี่ครับ
ค้างไว้นะครับ
นี่ชอบเลขสี่นะครับใครที่ชอบเลขสี่เหมือนกันหรือชอบเลขว่าสี่มันจับกับอะไรนะตอนนี้ที่เห็นสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า สี่หนึ่งได้หมดแล้วแต่คนจะชอบแต่เป็นผมผมจะดักไว้หมดเลยดักไว้หมดเลยสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ซื้อไปเหอะคุ้มได้มันแหมเราได้เขาเรียกว่าอย่างที่บอกไงฮะมีแนวทางดีกว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นเรามีแนวทางไว้ดีที่สุดไม่แนะนำให้งมงายนะสนับสนุนรัฐบาลด้วยนะครับซื้อลอตเตอรี่กันเยอะๆซื้อเฉพาะลอตเตอรี่นะจ๊ะแล้วก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ดวงกันนะครับใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆผมชอบเลขสี่แบบรีรัน
โอ้โหมีคนช่วยเยอะเลยก็บอกเพิ่มแชร์อีกสามแชร์โอ้โหมาช่วยกันเยอะมาก
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆโอ้โหขอบคุณมากๆอยู่กันไปเรื่อยๆนะอยู่กันเป็นครอบครัวครอบครัวสายตัวเลขของเราครอบครัวสายเลือดลูกพ่อแก่นะครับสายเลือดเศรษฐีใหม่ของเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวเฮงกันดีกว่าครับไปดูอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวเฮงกันครับ มา เดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้ทูบเลขไปถึงไหนแล้วนะครับทูบเลขน่าจะมา สามมาอีกแล้วครับ หรือว่าใครเห็นเลขอะไร พิมพ์มานะครับใครเห็นเลขอะไร พิมพ์เข้ามานะครับแต่ที่ผมเห็นตอนนี้ สามเก้าสามเก้ากับหกเหมือนกันนะเก้ากับหกเหมือนกันนะเมื่อกี้ในอ่างมีนะครับมีทั้งหกมีทั้งสามเลยแล้วติดกันด้วย อ่าแล้วแต่นะ ของแบบนี้นะครับอย่างที่บอกผมมาพูดมาบอกเป็นแนวทาง มีแนวทางดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมมาบอกเป็นแนวทางนะผมมาบอกเป็นแนวทางนะครับโอเคนะ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเดี๋ยว
เพจนี้เพจชื่ออะไรนะครับขอย้ำอีกที
จะ เพจเจ้าสัวเฮงอาสมฤาษีเณรสวยเฮงครับมา ก่อนจากลากันไปครับเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์ ขอให้วันที่หนึ่งเมษาเป็นวันที่ทุกท่านรับทรัพย์นะครับ นี่ครับขอพรได้เลยครับใครอยากขอพรกับกุมารเจ้าสัวเฮง ขอพรได้เลยครับ มาเดี๋ยวเราให้เวลาสักนิดนึงก่อนจะจบไลฟ์กันไปนะครับใครที่ดูไม่ทันก็รอเป็นรีรันท่านก็ไปกอดูเอานะตั้งแต่ช่วง หัวหัวของไลฟ์สด ก็มีการไหว้เจ้าสวยเฮงไปดูโซนใหม่นะครับแม่สบายทิพย์แม่สบายทองแม่สบายเงินไปดูคุณพี่ที่เขามาครับกับองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณก้าวหน้าถวายกุหลาบ หนึ่งพัน ดอก นะครับก็เขาน่าจะมีโชคมีลาภนะครับเขาก็มาทำตามสัญญานะครับแล้วก็ไปดูอ่างน้ำมนต์ตัวเลขแล้วก็นี่ครับมาจบที่เลขของเจ้าสัวเฮงเลขทูปนะครับแล้วก็มาให้ท่านขอพรในวันนี้ครับใครอยากขอพรอะไรขอได้เลยนะตอนนี้นะครับขอพรเข้ามาได้เลยนะครับก่อนจบไลฟ์สดขอให้วันที่หนึ่งเมษายนนี้ปีหกห้านะครับเป็นวันรวยเป็นวันถูกหวยของทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเพจนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวจะพา สิ่งดีๆคอนเทนต์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เฮงๆเชิญยิ้มไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ